DAIWA ZILLION SV TW พัน สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราสายอ่อน FISHING นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรอก Daiwa
DAIWA นะครับ
Zillion สองพันยี่สิบเอ็ด
ZILLION มาสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
รหัสของมันก็คือ ZILLION SV TW พัน S
ก็เขาเคลมมาว่าสุดยอดของตะปูนใช่ไหม
สุดยอดเลย
ใช่ครับ
ที่สามารถตีกับเราได้
ใช่
จริงไหม
จริงน่าจะจริงนะ
เฮ้ย
<laughs> ต้องต้องอย่างนั้นแหละ
อ่า
<laughs> ก็เดี๋ยวเราดูสเปคคร่าวๆนะครับอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้เราป๊อปบอกสเปคครับ
ข้างกล่องของมันนะครับ ตัวนี้นะครับขวางละหกนะครับ หกจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ เบรกห้ากิโล
เหลือๆบ้านเราเหลือๆเลย
เหลือๆนะครับ บ้านเราเหลือๆชะโดก็ได้นะ
ชะโดก็ได้ช่อนก็ได้กระพงก็ได้
นี่กระพงนะครับกระพงใช่ส่วนใหญ่หลายคนก็ซื้อมาสำหรับตกกระพงน้ำหนักของรอกเนี่ยตกใจนะตกใจยกยกก็ตกใจนะครับเพราะว่ามัน
มันเบามากนะ
ใช่มันเบามากครับร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมเองนะครับโอ้โหโคตรเลย
โอ้ เบาจัดเลย
ใช่ครับเบามาก
เบาเบากว่าโทรศัพท์อีกอะ
<laughs> ใช่ใช่เบามากนะครับ
โอ้
ถือได้ทั้งวันแหละนะ
นะทั้งเบาทั้งเล็ก
ใช่เล็กด้วยนะครับแล้วก็หมุนหนึ่งรอบเนี่ยจะเก็บสายได้ประมาณสักหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ
เยอะ
เยอะๆอยู่เยอะอยู่ลูกปืนนะครับแปด
เกินแปดบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งโอ้โห
โอ้โหเยอะอะ
มันช่างโหดร้ายนะครับ
เยอะมากเลย
แล้วก็เห็นได้ข่าวว่ามันสามารถขยับไปเป็นสิบสองลูกได้ด้วย
สิบสองโลก
ใช่ นะครับสามารถโมได้เออเดี๋ยวต้องค่อยเข้าไปดูข้างในนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องต้องทำให้ดูแล้วมันโมตรงไหนได้บ้างอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในครับว่า
อ่ะ
DAIWA ZILLION ในกล่องเนี้ยจะมีอะไรมาให้บ้าง
อ่ะใช่ครับอ่ะเดี๋ยวเราแกะกันเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกที่เจอก็คือ
อ่ะนะป๊อปแกะเลยครับ เปิดมาต้องเจอ รอก
รอกครับรอกตัวรอกมัน
อืม
อ่าลอกยางแล้วก็นี่เลย
นะต้องมีนะของต้องมีใบรับประกัน
ใบรับประกันใช่นะครับ
ของต้องมี
อันนี้อันนี้มันซีรีส์ไหมซีรีส์รุ่นมันซีรีส์นะครับน่าจะใช่อยู่แล้วแหละ
อันนี้อะไรอ่ะ น่ะ ภาษาญี่ปุ่น
นะครับตัวนี้เป็น J เป็น Japan นะครับตัวนี้เป็น
Japan เลย
Japan ใช่เป็น Japan
ส่วนมากเดี๋ยวว่าสูงๆจะเป็น Japan มานะ
ก็มีใบอันนี้เป็น
อะไรกันแต่แกม
ไดอะแกรมนะครับข้างในก็จะเป็นพวกไดอะแกรมไม่มีน้ำมันเหมือน
เออทำไมไม่มีหรอ
ประหยัด <laughs> ประหยัดหรือเปล่าน้ำมันขวดหนึ่งนะก็บางคนแกะออกมาแล้วเอ้ยทำไมรอกมือสองหรือเปล่าไม่มีน้ำมันไม่ต้องสงสัยนะครับ
น้ำมัน เออ มันไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มี
ไม่มีอยู่แล้ว
แต่ว่าไม่มีน้ำมันมาให้
ใช่
ก็เดี๋ยวไปตามดูข้างในกันดีกว่านะ
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะให้น้าป๊อปผ่าให้ดู
ลอง ใช่ครับเดี๋ยว
ทุก ทุกชิ้นส่วนเลย
เดี๋ยวเราจะลื้อดู
มีอะไรมาบ้างหรือถึงแม้ว่ารื้อแล้วประกันจะขาดเราก็รื้อ
ก็บอกเลยนะครับว่านี่ยังไม่ได้รื้อเลยนี่คือมาพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะรื้อพร้อมกันอืมเดี๋ยวไป
ยังไม่รื้อเลย ไป
ไปลุยกัน ก็ ตรงนี้เป็นครั้งแรกนะครับทอที่ถอดกัน อ่ะโอเคนะครับเราจะเห็นว่านี่เลย เขาจะใช้น้ำยานะครับ นี่สีฟ้าเนี่ยนะครับ หยอดกันคายมานะครับ ดูหัวน็อตเลยว่ามันไม่มีรอยจริงๆ <laughs> เลยไม่ถอด เออเดี๋ยวนะ เอาอุปกรณ์กันถอดกันรอยกันนะครับ ง่ายๆเลย ถ้าเพื่อนๆกลัวหัวเป็นรอยนะครับ นี่เลยนะครับ ถุงพลาสติกรองก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ประแจขันนะครับ พยายามนะครับ กดให้แน่นๆครับ แล้วก็ อ่ะเดียวนะครับ จะหลุดแล้วนะครับ หัวมันก็จะเห็นไหมครับ มันจะไม่เป็นรอยเลย เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเรียงให้สวยๆหน่อยแล้วกันนะ อ่ะนะครับ ถอดมา นี่เลยนะครับ เจอกับขา มีที่แหวนรองนะครับ ก็ระวังหายแล้วกัน อืม ขาก็โอเคนะทำมันค่อนข้างดีเลยล่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกันตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราถอดดูก่อน ก็ระบบเบรกนะครับ ก็เหมือนกับรถทั่วไปนะก่อนนะ
อืม
มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นเหมือนกันเลย มีแผ่นเบรก มี มีตัวล็อกเนี่ย มีตุ๊ด
มีแหวนมี
มีแหวน มีชุดกดเบรกนะครับ ซึ่งก็ ซึ่งยอมโหดูเขาอาจจะระบีมาดิ
โอ้โหแน่นมากเลยไอชุดคลิกเสียงปรับเบรกนี่เหมือนคล้ายๆของอาบู
ใช่ใช่อยู่ข้างใน
คล้ายๆกัน
แกะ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 
ถ้าเป็นชิมาโน่นี่มันจะอยู่ที่สตาร์แดกเลย
อืม อันนี้ก็จะติดกับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็แกะแกะแกะอีกที
แล้วก็เขาเคลมมาอย่างหนึ่งว่าเมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยไอตัวปรับคอน spool เนี่ยไม่ต้องปรับเลย
ใช่ครับ
เขาปรับโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้ว
แกะออกมาตรงเสาเนี่ยเราจะเจอกับปืนนะครับนะตัวนี้รุ่นนี้มีลูกปืน
มีลูกปืน
ปืนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้ครับเดี๋ยวเราจะนับลูกปืนไปด้วยโอเคถอดเลยนะครับอ่ะนะครับ สังเกตว่าน็อตของเขาเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ตอนใส่เนี่ยต้องจำให้ได้นะครับ ไม่งั้นใส่ไปทะลุออกอีกฝั่ง <laughs> งานใหญ่เลยนะ <laughs> ฝาจะแตกได้นะครับแน่นแน่นจริงจังมากนะครับติดพลาสติกโอเคอ่ะนะครับเนี่ยก็นี่แหละครับฝาของมันนะครับ ตัวฝามันเนี่ยก็ลูกปืนนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งลูกนี่ไงที่เขาบอกว่าเป็นรุ่นใหม่เขาที่เขาโฆษณาอยู่นะครับ เราเข้าไปดูในวิดีโอของเขาเนี่ยเขาจะทำช่วงนี้มายาวนะครับ ยาวกว่ารุ่นปกติ แล้วก็พอมันยาวเนี่ย ก็จะไปประคองมีมีตัวนี่นะครับ มีบูทประคองแกนด้วยนะครับหนึ่งตัว ก็จะเห็นเลยว่ามันมีบูทประคองแกนนะครับหนึ่งตัวเนี่ยทำให้พอหมุนเนี่ย smooth ขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าจานเบรกของเขาเนี่ยไอ้เกลียวของเขาเนี่ยนะครับเขาทำมาบิดเกลียวมากกว่าปกตินะครับ เพื่อให้มันขึ้นมือยากขึ้นนะครับ ก็นะครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เราผ่ากันเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ทุกชิ้นนะครับออกมาแล้ว
ทุกชิ้น
ก็มีที่เราไม่ออกคือที่มันติดอยู่ตรงนี้นะครับ เกียด <laughs> เรื่องขี้เกียจ เอาง่ายๆเลยอ่ะโอเค
อ่ะทีนี้เขาเคลมว่าลูกปืนแปดบวกหนึ่ง
อืม
อ่ะตรงไหนบ้างเอ่ย
แปดหกหนึ่งก็ นี่ครับที่ spool ก็เลย
อ่ะสปูนหนึ่ง
หนึ่งนะครับ ฝา
ฝาปรับหน่วงหนึ่งอ่ะเป็นสองแล้วครับ
ฝาปรับหน่วงนะครับ อันนี้อ่าสองครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับในตัวฝาฝาปิดนี่
ตรง อ่ะตรงคอนเป็นสาม
นะตรงนี้
ครับผม แล้วตรงนี้
ที่ ตรงอันนี้นะครับเป็นครับแล้วก็นี่เสาเสาเอไอเสาเสาไดเสาไดเสาไดเออไดนะครับหนึ่งลูก
อ่ะ เสาเสาได้อ่ะ อ่ะ
แล้วก็ตัวประคองเสาไดใช่ครับ
ขอบคองอ่ะ
แล้วก็นี่ นะครับอยู่ตรง ตรงในเฟรมนี่นะครับตรงนี้ แล้วก็ที่ knob
นอบอีกสอง
สองลูกนะครับซึ่ง knob เนี่ยจริงๆแล้วนะ
มันก็น่าจะให้ ตัวละสองลูกนะ
อืมเออ
มันขี้เหนียวขนาดนี้
มีความพิเศษนะครับตัวนี้คือ เนี่ย ไอ เขาไอตัวเปิดสำรถตรงนี้นะครับ ใส่ลูกปืนได้อีก
นะ
สองลูกนี่ใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะ นี่ นี่ ถ้าใครจะแบบสนใจที่แบบว่าจะ modify เนี่ย
สามารถโมได้เลย
ใช่แกะมา modify ใส่ลูกปืนนะครับก็จะกลายเป็นบวกขึ้นอีกสอง
เป็นสิบเลยนะ
แล้วก็บวกไปนี่อีกสองนึง
โอ้โห
ที่น็อกอีกสองก็จะได้สิบสองกันเลยทีเดียวโหดร้ายกันไปเลย
สิบสองสิบสองบวกหนึ่งสุดยอด
นะครับอันนี้ก็ต้องปืนยับเลยทั้งตัว
เอาให้สุด
ใช่เอาที่สุดนะครับแล้วก็ ความพิเศษของมันนี่ยังคือเรื่องเรื่องเสียงคลิกเสียงนะประมาณนะ
มีคลิกเสียงด้วย
มัน มันทำมาผมว่าทำดีนะ เราจะเห็นว่า พลาสติกข้างในเนี่ย เป็น เป็นนี่มาเป็นพลาสติก
ปกติ
แค่เป็นเป็นล็อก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 
อ่าทำทำร่องไว้
แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้ลูกปืนเนี่ยนะครับเจาะไป
อืม
เออนะทำเข้าใจทำนะครับ แล้วก็ว่าเฟืองเป็นไงบ้างผมว่ามันนะเฟืองมันเหมาะกับอัดปลาใหญ่ไหม
โอ้ มันก็สมราคามันนะเฟืองนะ
นะ เฟืองแล้วก็ดู เนียดมันตัวเนียดมันโอ้
มันทำมาบึกบึกบึนนะ
บึกบึนนะผมว่ามันบึกบึนเลยแหละ ค่อนข้างจะ
ผมว่ามันน่าจะขึ้นมือยากเลยแหละ
ใช่เบรกเบรกไปเลยครับ อ่าคาร์บอนนะครับทั้ง
คาร์บอนโอ้โห เบรกเป็นคาร์บอนเลยอะ
ทั้ง ทั้งทั้งในเบรกแล้วก็ไอตัวตัวกดแผ่น
นะ
ใช่คาร์บอน
คาร์บอนเลยถือว่าไม่ต้องโมแล้วเบรกนี่สบายแล้ว
เจ๋งนะเจ๋งนะ ไม่นะไม่ต้องสบายแล้ว ห้าโลนี่ถือว่าเหลือๆแล้วนะครับ
นะ
ชุดยกมันก็มามันเหมือนกับทั่วๆไปนะครับทั่วๆไปเป็น
ทั่วไป
body นะ body ก็ความพิเศษของมันคือว่าตรงนี้นะครับมันเป็นพลาสติกแผ่นๆเนี่ย
เป็นอะไร
เขาบอกว่ามันสามารถเอาไปงัด
นั่นไหน
เอาไปซ่อมเอาไปหยอดน้ำมันโดยที่ไม่ต้องถอดเครื่องไง
เหรอ
อ่าในตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
เออ
อ่ะแล้วมันจะกันน้ำเข้าไหมเนี่ย
มันคงไม่กันแล้วแหละ <laughs> กันน้ำออกมา
<laughs>
<laughs> ส่วน ไอ้นี่ก็ ลูกปืนกันกลับอยู่ตรงนี้นะครับ ปืนก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ก็สำหรับ คนที่ใช้แขนเดิม ก็แนะนำว่าเพิ่มลูกปืนอีกสักสองลูกเนาะ
ใช่สองลูกจะหมุนเนียนมาก
เพราะของเดิมเนี่ยมันจะลูกปืนอยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นบูทใช่ไหม
ใช่บูทบนใช่
เปลี่ยนเถอะบูทเนี่ยเพราะว่าบูทมันสามารถกินแกนได้
อืม อ่ามันจะกินแกนนะครับถ้าไม่งั้นแกนมันจะสึกอะไรมีอะไรอีกไหม
อ่ะ คะแนนเต็มสิบ
คะแนนเต็มสิบเหรอ
เต็มสิบในราคาลอกหนึ่งหมื่น
ถ้า ถ้าไม่ติดเรื่องลูกปืนนะ
อ่ะ
น็อปเนี่ยน่าจะได้สิบแหละแต่ว่าติดลูกปืนน็อปเอาสัก
อ่ะ
เก้าจุดห้าแล้วกันเก้าเก้าจุดห้าอะไร
อ่ะ ขี้ขี้เหนียวไปนิดเดียว
ขี้เหนียวขี้เหนียวนะขี้เหนียวเรื่องลูกปืนนิดนึง
นิดเดียว
<laughs> ลูกปืนนิดเดียวที่น็อปเนี่ย
อืม
เสียดายถ้าล็อกได้
ถ้าให้มาครบเลยนะ
อืม
มันก็
ก็คงจะ
perfect เลยเป็น รอกที่ perfect เลย
perfect perfect ผมว่า perfect ใครที่ว่าจะซื้อนะครับก็ผมว่าแนะนำนะมันมันมัน
อืมมันก็ดี
มันทำมาดีกว่ารุ่น รุ่นที่แล้วเยอะ
ดีกว่าเยอะคนละเรื่องคนละเรื่อง
เยอะเยอะเยอะนะครับหมุนนี่ ใครที่มองหาอยู่นะผมก็แนะนำว่าซื้อซื้อเถอะซื้อเถอะ
คือเถอะ
นะครับหรือไม่ก็รอสักแป๊บเดี๋ยวราคาก็ลง
อ่า
<laughs> เดี๋ยวราคาก็ลงนะครับก็ก็ซื้อได้อ่ะเดี๋ยวให้ทางฝากฝากช่องแล้วกันนะครับ
อ่าโอเคครับก็ขอฝากช่องสายอ่อนฟิชชิ่งด้วยนะครับพวกเรามีทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ YouTube ก็สายอ่อนฟิชชิ่ง Facebook ก็กบสายอ่อนครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้ามีร้านไหนอยากให้เรารีวิวของนะส่งมาเลย
ส่งมาเลย นะครับเดี๋ยวทำให้
นะ ก็ถ้าใครอยากดูรอกตัวไหนแบรนด์ไหนคอมเมนต์มาเลยครับถ้าเรามีเราจัดให้
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่มีก็จะจัดมาให้
อืมเราก็พยายามจะหามานะครับ
<laughs> พยายามจะหามาให้
ถ้ามันไม่เกินความสามารถนะครับที่ตังเรามี
นะ
<laughs> ก็เดี๋ยวงวดหน้านะครับฝากไว้นี้แล้วก็เดี๋ยวงวดหน้าเจอกันกับอาบูดีกว่านะ
โอเค
โอเคนะครับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไป
ครับผมสวัสดีคร
บายัสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ